สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอธิสิทธิ์ศรีเพชรอยู่ชั้นป .สี่ โรงเรียนบ้านท่าฝางครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกิจพล ฤทธิ์ลับ ชั้นป .สี่ โรงเรียนบ้านท่าฝางครับ
วันนี้ผมจะมาอ่านหนังสือครับ เราน่าจะพร้อมใจกันปฏิบัติให้เป็นแบบอย่างอันดีงามจริงๆเพื่อให้ฝังอยู่ในจิตใจของชุมชนจงให้เป็นประเพณีนิยมตลอดจนกระทั่งลูกหลานเหลนสืบต่อไป
เด็กนักเรียนถ้า ทำได้ ไม่ตามที่ได้กล่าวมาเพียงก็บนนี้จะได้ชื่อว่าเป็นคนรู้จักหน้าที่ของตัวเป็นอย่างดี เหมาะสมที่มีครูรู้ ซึ่งได้ศึกษาอย่างดี ดังกล่าวมาแล้วครับ